และคนนี้เมื่อครั้งหนึ่งเคยอยู่กับกลุ่มโจรสลัดล็อก แต่สมัยนั้นเขาเป็นเพียงแค่เด็กฝึกหัดเท่านั้นเอง แต่หลังจากนั้น ด้วยความแข็งแกร่งของตัวเขาเองทำให้เขาได้รับความนับถือจากบรรดาโจรสลัดที่โหดเหี้ยม จนได้สมญาจักรพรรดิไปในที่สุด ผู้นำสูงสุดแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรร้อยอสูรไคโด ค่าหัว 4,622 ล้าน1แสนเบรี
โอ้ เฮ้ย สิ้นหวังชะมัดเลย
แต่เพราะการตัดสินใจในเรเวอรี่เราจึงไม่สามารถใช้เจ็ดเทพโจรสลัดสำหรับต่อกรกับพวกสี่จักรพรรดิได้อีก
จอง
ไม่ว่าการถอนพิษร้ายออกจากฝ่ายเราไปแบบนั้นจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับทาง SSG หน่วยวิทยาศาสตร์พิเศษของกองทัพเรือ ไหนๆแล้วขอแจ้งค่าหัวเหล่าบุรุษในตำนานไว้แล้วกัน กัปตันของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว เอ็ดเวิร์ด นิวเกต ค่าหัว 5,046 ล้านเบรี กัปตันของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ ราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ ค่าหัว 5,564 ล้าน8แสนเบรี ในประวัติศาสตร์ ยังไม่มีโจรสลัดคนไหนที่ค่าหัวสูงไปกว่าสองคนนี้อีกแล้ว แต่ถ้าพันธมิตรของไคโดกับบิ๊กมัมเกิดขึ้นจริงค่าหัวรวมของพวกมันก็จะพุ่งสูงเกินกว่าหน้าไหนๆอย่างแน่นอน